เอ็งนั่นแหละ มาหาข้าที เอ็งเอาความนี้ไปบอกไอ้ขุนช้างที
ขอรับ
ก็เอาที่เรือนข้าได้
งั้นข้าขอลา
อ้าว ไอ้ขุนช้าง
ขอรับ ผมเองครับขุนช้าง
ผมมาถวายฎีกาขอรับ
อ้าว มึงรับสารจากมัน
เพคะ
ทหารจับตัวไอ้ช้างไปลงโทษ เนื่องจากมันทำให้เรือพระที่นั่งตกใจ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้
วันทอง น้อง ตื่นมาคุยกับพี่เถิด เจ้าคิดว่าพี่ทิ้งเจ้าหรือ พี่ยังรักเจ้าเหมือนเดิม
เราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ละแม่จ๊ะแม่จ้าแม่ไม่ต้องร้องแม่มาอยู่กับฉันสิจ๊ะแม่วันทองถึงคนรักเก่าเขาจะไม่เอาแม่แต่ไอ้ช้างคนนี้นี่แหละที่เอาแน่แม่อยากจะกินมังคุดหรือละมุดพุทราไม่ว่าอะไรฉันก็จะไปห้ามาเรื่องปากเรื่องท้องบอกเลยไม่มีอดแต่แม่มาอยู่กับฉันสิเงินทองไม่มีหมดถึงว่าจะหลานแต่ว่าบ้านฉันรวยละใส่ทองเส้นสวยดูด้วยนี่เส้นใหญ่ละบ้านช่องที่ดินที่นามีกี่ไร่กี่วาละฉันก็ยกให้ได้สิ้นซอดทองมันจะเท่าไรก็ยอมถ้าเพื่อแม่วันทองจะปลูกห่อเรือนใหญ่มาอยู่กับฉันเถอะนะจ๊ะแม่จ้าไอ้ช้างข้อสัญญาว่าจะไม่มีเมียใหม่
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ฉันผิดอะไรกันละแม่ทั้งที่รักมาแต่แรกผิดที่รูปฉันดูแปลกผิดที่ร่างฉันดูแย่หรือผิดที่เขาเข้ามาแย่งฉันกันแน่แข่งกับเขาไปฉันก็แพ้ทั้งที่รักแม่แท้ๆคนที่อยากจะดูแลกับคนไม่เคยแคร์เหตุใดใจของแม่เอาแต่คิดจะกลับไปรักเขา
คนไม่ควรจะเอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม
เขารู้บ้างไหมแม่ต้องทนเขามีเมียตั้งกี่คนแม่ต้องร้องอีกกี่หนเขาไม่เคยที่จะส้นแล้วเหตุใดแม่จึงทนคนที่รักคนที่รักเพียงแต่แม่เหตุฉันให้กันละแม่แม่จึงทำฉันได้ลงแม่ทำฉันเจ็บทำฉันปวดเราระทมหรือว่าแม่ลืมไปแล้วว่าไอ้ช้างมันก็คนหรือเป็นผลจากการกระทำที่มันเรียกว่าเวรและกรรมแม้ว่าคนเขาจะประนามแล้วด่าว่าฉันมันโคตรระยำแต่ถึงชั่วฉันก็จะทำเพราะว่ารักคำเดียวเท่านั้นขอแค่เพียงได้แม่กลับมามาอยู่กับฉันเถิดนะ แม่จ้าแม่จ้าเอ้ย